โรงเรียนธารน้ำใจตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสองห้า บ้านสุขเกษม ตำบลพิมาน อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยห้าสิบสอง คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบ คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายคูณสมบัตินารินรักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางชุลีพรทองเทพ รองผู้อำนวยการโรงเรียน เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนสนามพลังบวก สะอาด ร่มรื่น สวยงาม อัตลักษณ์ของผู้เรียน ไหว้สวยยิ้มใสใจอาสา สำรวมกิริยาวาจาสุภาพ โรงเรียนธารน้ำใจ บริหารจัดการและจัดการเรียนการสอน ด้วยนวัตกรรมน้ำใจโมเดล เป็นนวัตกรรมที่สร้างวิถีการเรียนรู้ใหม่ ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยจิตศึกษา ไอ ซี ที พี บี แอล และ พี แอล ซี ที่เน้นการมีส่วนร่วม ขับเคลื่อนด้วยวงจรบริหารงานคุณภาพ พี ดี ซี เอ เพื่อใช้ในการปรับปรุงการทำงานของโรงเรียนอย่างเป็นระบบ โดยมีเป้าหมายเพื่อแก้ไขปัญหา ให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สู่การดำเนินงานคุณภาพภายในสถานศึกษา เสริมสร้างมาตรฐานการบริหารจัดการของผู้บริหาร การจัดการเรียนการสอนของครู และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อส่งเสริมและพัฒนาให้ผู้เรียนใช้ความรู้ ทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำประสบการณ์จากการเรียนรู้ไปพัฒนาตนเองให้เกิดสมรรถนะสำคัญ ใช้กระบวนการมีส่วนร่วม และการเรียนรู้แบบร่วมมือในการขับเคลื่อน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนธารน้ำใจอย่างรอบด้าน การประเมินคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย ผู้เรียนมีพัฒนาการด้านร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง มีสุขนิสัยที่ดี และดูแลความปลอดภัยของตนเองได้ มีสมรรถภาพกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่แข็งแรง มีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ สามารถควบคุมและแสดงออกทางอารมณ์ได้ มีพัฒนาการด้านสังคม ช่วยเหลือตนเองและเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม มีความซื่อสัตย์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ไม่หยิบจับสิ่งของ หรือเอาของของผู้อื่นมาเป็นของตนเอง และมีจิตอาสา มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยเหลืองานครู สามารถทำความสะอาดห้องเรียน อาคารเรียน และล้างถาดอาหารของตนเองได้ ส่งผลให้ได้รับรางวัลโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย รักษาสภาพครั้งที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มาตรฐานที่ สอง การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กประถมวัย ด้านกระบวนการบริหารจัดการ สถานศึกษามีหลักสูตรครอบคลุมพัฒนาการทั้ง สี่ ด้าน สอดคล้องกับบริบทท้องถิ่น ผู้บริหารมีกระบวนการบริหารจัดการที่ดี เน้นการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมของเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพระดับปฐมวัย ภายในห้องเรียนสะอาดเรียบร้อย เอื้อต่อการจัดประสบการณ์เด็ก ครอบคลุมพัฒนาการทั้ง สี่ ด้าน มีครูผู้สอนตรงตามเอก และมีประสบการณ์ด้านปฐมวัยครบชั้น ครูได้รับการพัฒนาในด้านปฐมวัยอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย ด้านการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ครูมีความรู้ความเข้าใจในการจัดประสบการณ์ ทำให้สามารถจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความแตกต่างระหว่างบุคคล
Tiger, pepper, lion, fox, wolf.
มีกิจกรรมเสริมสติปัญญาให้เหมาะสมตามวัย ครูมีการนำสื่อเทคโนโลยีมาบูรณาการการจัดกิจกรรม และการจัดประสบการณ์ที่ครอบคลุม และมีการจัดประชุมโดยกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อนำผลการจัดประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำผลที่ได้ไปพัฒนาร่วมกัน การประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ สถานศึกษาได้เน้นให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ ตามหลักสูตรสถานศึกษา ส่งเสริมให้มีความก้าวหน้าในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ และการทดสอบอื่น ๆ โดยสถานศึกษากำหนดให้ครูผู้สอนทุกคน มีการวิเคราะห์สาระ และมาตรฐานการเรียนรู้ วิเคราะห์ออกแบบ จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เน้นการปฏิบัติจริง และมีการวัดผลประเมินผลอย่างเป็นระบบ ตามระเบียบการวัดผลและประเมินผลของสถานศึกษา ส่งผลการวัดและประเมินผล ให้ผู้เรียนและผู้ปกครองทราบอย่างเป็นระบบ จัดให้มีโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน แปด กลุ่มสาระ เช่น กิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต กิจกรรมวิชาการเตรียมสอบข้อสอบมาตรฐาน และกิจกรรมการสอนซ่อมเสริม สถานศึกษาได้พัฒนาและส่งเสริมให้ผู้เรียนมีพฤติกรรม เป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรม เคารพในกฎกติกา มีค่านิยมและจิตสำนึกตามที่สถานศึกษากำหนด สถานศึกษาได้จัดโครงการกิจกรรม ส่งเสริมคุณลักษณะค่านิยมที่กำหนด เช่น โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โครงการกิจกรรมวันสำคัญต่างๆทางศาสนา กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมวันภาษาไทย โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ โครงการสถานศึกษาปลอดภัย กิจกรรมจิตอาสา โครงการประชาธิปไตยในโรงเรียน และกิจกรรมสภานักเรียน โดยได้จัดการเรียนการสอนที่สอดแทรกทักษะอาชีพ ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และในการจัดกิจกรรมแนะแนว เช่น การแปรรูปอาหาร งานเกษตร งานเย็บปักคอสคลับ การออมเงิน การจัดจำหน่ายสินค้า โดยเน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติงานตามความสามารถและความถนัดของตนเอง มาตรฐานที่ สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา สถานศึกษากำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจ ได้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ความต้องการของชุมชนและท้องถิ่น ครอบคลุมนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการต้นสังกัด และวัตถุประสงค์แผนการศึกษาแห่งชาติ มีระบบการประกันคุณภาพภายในที่ดี มีสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และสื่อการเรียนรู้เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย และเพียงพอต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ผู้บริหารมีหลักการบริหารและมีวิสัยทัศน์ที่ดีในการบริหารงาน สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีในการทำงาน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีความตั้งใจและมีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ตามบทบาทหน้าที่ มีเครือข่ายร่วมมือพัฒนาเข้มแข็ง ให้การสนับสนุนในด้านงบประมาณ และการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียน ประกอบด้วยผู้ปกครองนักเรียน ศิษย์เก่า ตัวแทนชุมชน และเอกชน สถานศึกษามีการปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่ และสิ่งแวดล้อม มีการจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่นปลอดภัย มีอาคารเรียน อาคารประกอบ และสิ่งก่อสร้างอื่นๆอย่างเพียงพอ มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาการสอน เน้นการอ่านออกเขียนได้ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม อ่านคล่องเขียนคล่องในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ทักษะอาชีพในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รวมทั้งการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ในระดับสถานศึกษาและระดับชาติ ครูผู้สอนทุกคนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดี สร้างความสัมพันธ์เชิงบวกในชั้นเรียน กระตุ้นและสร้างแรงจูงใจ ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ พี บี แอล เลือกใช้สื่อและสารสนเทศที่ทันสมัย โดยผ่านกระบวนการคิดและการปฏิบัติจริง การจัดมุมประสบการณ์ต่างๆ อาทิเช่น มุมหนังสือ มุมสื่อ มุมโชว์ผลงานผู้เรียน ห้องเรียนมีความสะอาด เรียบร้อย และปลอดภัย มีการวิจัยเพื่อแก้ไขปัญหาชั้นเรียน และมีการวัดประเมินผลที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียน ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเสนอความต้องการ ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้แบบโครงงานที่เน้นผู้เรียนเป็นผู้กำหนดกระบวนการทำงานอย่างเป็นขั้นตอนด้วยตนเอง จากการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่าย และหน่วยงานสหวิชาชีพ ทำให้โรงเรียนธารน้ำใจ สามารถต่อยอดในการพัฒนาและสร้างนวัตกรรม เพื่อสังคมและชุมชนได้อย่างยั่งยืนต่อไป ด้านผลลัพธ์ภาพความสำเร็จ ส่งผลให้โรงเรียนธารน้ำใจ ประสบผลสำเร็จ มีผลงานเชิงประจักษ์ ชุมชน และหน่วยงานอื่นๆยอมรับดังนี้ รางวัลเชิดชูเกียรติ รางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระทรวงศึกษาธิการ โล่รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ สิบสาม ระดับประเทศ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นผู้ขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน จนเกิดแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในระดับดีเยี่ยม ของกลุ่มสงฆ์ภาคสิบ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่ ห้า ติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก ประเภทโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดกลาง รางวัลการคัดเลือกผลงานที่ขับเคลื่อนตรงตามข้อคิดเห็นสภานักเรียนระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรม ที เอส ซี เทศกาลดีๆที่บ้านฉัน เฟสติวัล ระดับดีเด่น รางวัลโรงเรียนต้นแบบสุขาดีมีความสุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลโรงเรียนต้นแบบการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่น หนึ่งโรงเรียน สามรูปแบบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง ผลต่อผู้เรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง จำนวน สิบสอง กิจกรรม
ธารน้ำใจแห่งนี้ที่ฝึกฝน ชื่นกมลเด็กรอบรู้สู่วิชา